นี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถอยออกมาข้างนอกเดี๋ยวถ่ายรวมๆให้ดูข้างนอกนะฮะ อันนี้เป็นหัวจรวดนะครับ โฟวินนะครับคันนี้เป็นตัวนอกนะครับประตูสไลด์สองข้างนะครับ บันไดด้านข้างก็เลยต้องไปเกาะไว้ด้านหลังนะครับ อันนี้พี่เอามาใส่ แหลกหลังคานะครับ มีชุดไฟสปอตไลท์เพิ่มไปด้วยเลยครับแล้วก็บันไดข้างแล้วก็บานเกล็ดนะฮะ สวัสดีครับ Tony Spark ครับ กลับมาพบกันวันนี้ก็มีรถมารีวิวให้ดูครับอันนี้เป็นหัวจรวดครับ super custom ประตูข้าง2ด้านนะครับซ้ายขวา อันนี้ก็เข้ามาให้เรา ติดแหลกหลังคาครับบันไดข้างแล้วก็บานเกล็ดนะครับอันนี้พี่เขามาจากชัยนาทเลยนะครับ เดินทางมาถึงเมืองจันทบุรีเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังติดตั้งอยู่เดี๋ยว ไปดูที่ตัวงานกันครับ อันนี้ตัวแหลกกับบันไดก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้บันไดพี่เขาไว้ตรงด้านท้ายนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประตูเลื่อนเปิด2ด้านนะครับ นี่ครับมีคนเทสบันไดให้ดูแล้วครับ นี่ตัวบันไดใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวแหลกเหลือใส่ขาประกบนะครับแล้วก็จานโยกำลังติดบานเกล็ดอยู่นะฮะ นี่เอาบานเกล็ดติดเข้าไปกับตัวรถเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเหลือแค่เอาซิลิโคนยิงนะครับยาแนว ตามขอบนะครับ ก็ตัวบานเกล็ดเป็นเจ้าเดียวกันนะครับของน้องธนรัตน์ภูลเกษมนะครับที่ขายอยู่ในเฟซนะครับ เป็น พรรคพวกในกลุ่มเดียวกันนะครับลุยปลาเหมือนกันนะฮะแต่ของน้องเขาส่วนมากจะส่งเป็นงานดิบนะครับไม่ได้ตัดขอบให้ แต่ถ้าใครอยากให้ตัดขอบทำสีให้ก็สั่งมาทางลุยปลาก็ได้ครับ แต่เป็นงานจากที่เดียวกันนะครับ ราคาก็ 2,100 ครับ รวมส่งหรือว่ารวมติดตั้งนะครับ ตัดขอบพร้อมทำสีให้เรียบร้อยครับ อันนี้กำลังใส่ขาประกบด้านนี้อยู่นะครับ อันนี้น้องสาวผมกำลังใส่ให้อยู่ครับตอนนี้เป็นช่างเชื่อมมือหนึ่งแทนผมไปแล้วครับ ฉายาเขา welder woman ครับ ผู้หญิงนะครับเชื่อมเหล็ก นี่ทั้งตัวนี่ฝีมือน้องเขาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับยิงซิลิโคนเรียบร้อยแล้วครับจานโยกำลังลอกกระดาษกาวออกเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับแนวซิลิโคนนะครับที่ยิงอัดเข้าไว้นะครับ นี่ก็จะไม่เหลือช่องว่างให้น้ำให้ลมเข้านะครับ ตัวบานเกล็ดก็จะติดแน่นนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำซึมเข้าไปนะครับ ยิงแค่3ด้านครับด้านบนด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะ อันนี้ให้ดูทรง rack ด้านหน้านะครับอันนี้ใส่ไฟสปอตไลท์เรียบร้อยครับ ลูกค้าให้สั่งไฟสปอตไลท์มาใส่ให้เลยนะครับ ไฟสปอตไลท์ทรงนี้เป็นทรงเหลี่ยมยาวนะครับทรงนี้จะเข้ากับ rack ชุดนี้นะฮะ จะเข้าทรงกันมากกว่าไฟกลมนะครับ อันนี้ดูจากด้านบนนะ อันนี้ก็ ยาวไปจนท้าย rack ความยาวอยู่3.20 เมตรครับความกว้างอยู่1.26 เมตรครับมาตรฐาน รถรุ่นไหนก็ตัว rack จะกว้าง1.26 เมตรเท่ากันนะครับความยาวก็แล้วแต่รูปแบบของ rack นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กำลังถอยออกจากอู่ นี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถอยออกมาข้างนอกเดี๋ยวถ่ายรวมๆให้ดูข้างนอกนะฮะ อันนี้เป็นหัวจรวดนะครับ โฟวินนะครับคันนี้เป็นตัวนอกนะครับประตูสไลด์สองข้างนะครับ บันไดด้านข้างก็เลยต้องไปเกาะไว้ด้านหลังนะครับ อันนี้พี่เอามาใส่ rack หลังคานะครับ มีชุดไฟสปอตไลท์เพิ่มไปด้วยเลยครับแล้วก็บันไดข้างแล้วก็บานเกล็ดนะฮะ ตัวบันไดก็เหมือนเดิมครับบันไดสไตล์ลุยปลาของเราเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าย้ายมาเกาะไว้ด้านท้ายนะฮะ มุมมองจากด้านบนนะครับตัว rack นะครับก็จะเห็นชัดๆนะฮะ rack ตัวนี้ยาวนะครับ3.20 เมตรครับกว้าง1.26 เมตรนะครับด้านหน้าก็จะมีช่องสำหรับใส่ไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับ แล้วก็มีบานเกล็ดนะครับกับบันไดข้างที่เราติดเข้าไปนะฮะ อันนี้เป็นมุมมองจากด้านท้าย rack นะครับมุมมองจากด้านบนนะครับ test ความแข็งแรงของบันไดกับ rack ให้ดูนะครับ นี่ฮะตัวบันได แน่นหนาแข็งแรงนะครับไม่ต้องเจาะรถนะครับ แล้วก็ตัว rack นะครับ รับน้ำหนักได้400กิโลครับสบายๆฮะ เนี่ยครับ ขาแน่นหนาแข็งแรงครับไม่มีโยกเยกโยกไปทั้งตัวรถเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ารถไม่ได้ติดตั้งอะไรมากมายนะครับแต่มีเวลาก็เลยถ่ายให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวมีรูปสวยๆไว้ดูท้ายคลิปนะครับ ใครสนใจงานมีเบอร์โทรอยู่ตรงด้านท้ายคลิปนะครับ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ